ณเวลาที่ผมกำลังกินข้าวอยู่นะครับทุกคนคือมีผลนี่ขายนะผลเพนนะครับทุกคนหรือว่าผลความเจ็บปวดนั่นเองนะเอางี้ผมกดซื้อก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับ2,300,000เบลีก็คือผลนี้เป็นผลของตัวละครที่มีชื่อว่าคุมะนะครับทุกคนในวันพีซนะครับผมเล่นอัพสายอะไรวะเนี่ยดูก่อนอัพสายดาบผมว่าผมอัพสายผลแล้วแหละแต่เงินม่วงกู800ไอสัตว์แต่ว่าการที่ผมจะทำให้ผลปีศาจมันแรงโดยไม่ต้องอัพ stat สายผลก็คือการกดเกรดนั่นเอง เรารักเลโก้ เรารักเลโก้ ROBLOX ข้างหน้าเจอหนึ่งตัวเหมือนจะกดเกตเผ่าสกาย2เผ่าสกายเป็นเผ่าที่โกงที่สุดแต่กูเสือกเปิดมันมาดิ อุ๊ยอะไรอ่ะ ผลอย่าง work นี่ไง อ้าว มันเล่นลุมกูเลยนี่หว่า ไอ้เหี้ยกู skill ผิดตลอดเลย นี่ไง last shot ไม่ติดอีกไอสัตว์ แล้วมันกดเกตด้วยไง ผมสามารถแพ้มันได้ แต่กูไม่แพ้ เอากู skill ผิด skill กูไปไหนวะเมื่อกี้นี้อ้าว แตก ทำอะไรเอ่ย นี่ไง อ้าว มีเกาะเกิด มีเกาะเกิด อันนี้ออกเกาะเกิดหรือเปล่า นี่ไง มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ แบบนี้ต้องได้จังหวะ ต้องได้จังหวะ กดเกต นี่ไง ผลหมีกูได้กำเนิดแล้ว ได้เกิดแล้วผลหมีกู มันเล่นไงวะเนี่ยไอสัตว์ ต้องโซกีตาร์บุ๊กก่อนหรือเปล่า นี่ไง skill มั่วไปหมด อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะแต่ผมตีมันไม่เข้าวะ ไม่โดน กูตีมันไม่โดนสักแอะเลย นี่ไงโอ้โหไม่โดนอีกไอสัตว์มันกดเกตสวยแล้วกู เว้ยเว้ยหนีก่อนหนีก่อน ระเบิด ตุ่มตุ่มตุ่มปืนกล ปืนกลเฮียอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยผลนี่แทบไม่ได้ทำ damage เลยผลปีศาจกู และนี่คือร้าน BMK Shop นะครับ ขายรหัส Blox Fruits นะครับ ใครที่สนใจรหัส Blox Fruits ตึงๆนะ ก็ร้านผมได้นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บขายรหัสไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สินค้าแนะนำนะครับ มีไก่ตัน 6 หมัด และไก่ตัน 7 หมัดดาบคู่นะ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม 5 บาทอีกด้วยนะครับ รหัสมีสิทธิ์ออก 89% เลยนะครับ และยังมีเผ่า V4 ใน 10 อีกด้วยนะครับ ราคา 150 บาทเท่านั้นนะ อย่าลืมมาจัดกันด้วย กล่องสุ่มรหัสเทพก็มีนะครับ ราคาเพียง 199 บาทนะ ย้ำอีกทีเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนี้ เล็งดีๆ ไม่โดนอีก ดอกนี้ต้องโดน ระเบิด ปั่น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  อ้าว อะไรวะเนี่ย มาแต่ไหน มึงมาแต่ไหน กูเล่นมึงเหมือนกันนะ กูเล่นมึงเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่เลิก มึงนี่ตามซื้อกูจริง อ้าว นี่ไงโดนสักที โดนสักที อ้าว แบบนี้ โอ้ย แตกหนึ่ง อีกตัวหายไปไหนอะไปนู่นละ มึงจะลี่กูใช่ไหม มึงอยากเล่นบักลี่เหรือมึงฮะ อุ้ย skill F มัน warp หลบหนีได้ดีกว่า ผลหมีก็จุกเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวเหี้ยเลยเนี่ย อุ้ยเกือบแตก เล่นเล่นไม่ได้นะถ้าเล่นนี่กูเสียค่าหัวชัวร์เอาจริงนิดนึง จะหนีไปไหนเอ่ย เรียบร้อยแตกหนึ่งนี่แหละผลหมีมันมีข้อดีคือการกด skill F เพื่อ warp ข้างหน้าเจอเป็นตี้ เหมือนจะเล่นผลน้ำแข็งและโมจิตื่น แตกหนึ่ง ตู้มเอาไม่ตายอีก นี่ไงแตก เฮ้ย เฮ้ยดีนะโซมาทัน เหมือนจะปิงด้วยนะเซิร์ฟนี้แต่กูคิวหนึ่งแล้ว โหแม่งพอโรงงานเกิดไปที่โรงงานกันหมดเลยนะพวกเนี้ย ได้เวลาสัตว์อันติ นี่ไง แดงเถือก เราจะรอตรงหน้าโรงงานนะครับเพื่อกระทืบพวกในนี้ นี่ไงรอกระทืบกูรอกระทืบ นี่ไง ใครเป็นใครบ้างวะเนี่ยแต่ละตัว กูออกจากตรงนี้ดีกว่าแม่งเซิร์ฟ ping ชิบหาย